สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี่ก็มาอยู่กับเจ้าวีออสนะครับวีออส คันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับเกียร์กระปุกนะครับ เข้ามาด้วยอาการนะครับ มีเสียงดังบริเวณเพลาขับนะครับเพลาขับหน้านะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่ามันดังอยู่ที่ ฝั่งไหนนะครับ แต่ถ้าหมุนแบบนี้มันจะไม่รู้สึกนะมันจะไม่ดังนะครับ แต่พอจะรู้สาเหตุที่มันดังนะครับ มันต้องมีสาเหตุนะครับ ตอนนี้ก็เจอเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ สาเหตุนะครับ ยางเพลาขับขาดนะครับนี่ครับ นี่ช่วงฤดูฝนนะครับ มันนะครับมันตรวจเช็คดีๆนะครับ ถ้ายางเพลาขับขาดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้น้ำนะครับน้ำเข้าไปหา ลูกปืนเพลาขับนะครับลูกปืนหรือกากบาทเพลาขับนะครับ มันก็จะทำให้ลูกปืนมันสลัดออกมานะครับเอ้ยไม่ใช่ จระบีนะครับจระบีนี่ครับ จระบีจะสลัดออกมาข้างนอกนะครับมันจะทำให้ลูกปืนมันแห้งนะครับลูกปืนกากบาทมันแห้งนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดอาการเสียงดังนะครับเสียงดังเวลาเลี้ยวนะครับ เลี้ยวหักสุดอย่างนี้นะครับมันจะดังเหมือนคนกัดฟันเลยนะครับปวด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 เลยนะครับ นี่คือสาเหตุของมันนะครับ ลองไปสังเกตรถตัวเองดูนะครับใครที่เป็นรถเก๋งรถชนิดขับหน้านะครับ เป็นทุกคันนะครับ นี่ครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าไอ้ กะโหลกนะครับกะโหลกกะโหลกปลายเพลานะครับกะโหลกเพลาขับนะครับ บางช่างเขาจะเรียกแบบนี้นะครับ เนี่ยจะมีลูกปืนนะครับข้างใน เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันนะครับฝั่งขวา นี่ถ้ามันไม่ขาดมันจะแห้งๆแบบนี้นะครับ มันจะแห้งๆเลยนะครับถ้ามันไม่ขาดนะครับ แต่ดูแล้วยางมันหมดสภาพแล้วนะครับเนี่ย แตกรายงานนะครับ อันนี้มันพร้อมที่จะขาดได้ทุกเมื่อครับแต่เจ้าของเขาประสงค์นะครับประสงค์ให้เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ มันมีขายแยกนะครับขายเฉพาะกะโหลกปลายเพลานะครับ เราไม่ต้องซื้อทั้งเส้นนะครับซื้อทั้งเส้นแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเอาลงให้ดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เอาออกแล้วนะครับ ออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือเพลานะครับ บางคันก็เคาะออกง่ายนะครับ บางคันก็เคาะออกยากนะครับ แล้วแต่โชคชะตานะครับ แต่คันนี้ดันเอาออกยากนะครับ ผมก็เลยทำการเอาแก๊ส ตัดลูกปืนนะครับ ตัดปลอกลูกปืนให้มันหลุดนะครับ ตัดรังมันออกนะครับ พอรังมันออกแล้วมันก็จะดึงออกได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมากด กดเอาแหวนล็อกนี่ออกนะครับ เนี่ย บางคันก็ออกง่ายนะครับ บางคันก็ออกยากนะครับ บางคันก็เคาะสองสามทีก็หลุดนะครับ แต่บางคันเคาะยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เราก็ต้องใช้วิธียังไงแล้วก็ได้เปลี่ยนนะครับ ผมก็ใช้วิธีการทำลายไปเลยนะครับ พอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีแบบนี้นะครับ ที่สำหรับอยู่ในกระโหลกมันนะครับเนี่ย หัวเพลานะครับ เวลาไปซื้อนะครับ เขาก็จะนับฟันนะครับเนี่ยนับฟันมัน นับฟันเฟืองมันนะครับ มีกี่ฟันนะครับ แล้วก็ฟันตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย แต่ละรุ่นมันจะมีไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ารถเก๋งนี้มันทำมา เยอะนะครับทำมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราต้องเอาตัวอย่างไปด้วยนะครับ มันจะดีนะครับ ให้ร้านอะไรเขาเทียบด้วยนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าเราไปบอกปากเปล่านะครับ บอกปากเปล่านี้กลับมาใส่ไม่ถูกวิ่งกลับไปกลับมาหลายรอบอีกนะครับ นี่คือแนะนำกันนะครับ นะครับ ก็จะมีสองจุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ของใหม่ก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับ คลิปนี้ก็ มาให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ